สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องเฮ้าตอนเช้าๆคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับมื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสินำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮ้าคือเก่าเป็นอย่างไรครับพี่น้องอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องป๊าดพี่น้องเฮ้า หน้าหลายคักมาหลายมาหลายสนามเมื่อคืนถ้า ถ้าเบิงอีหลีนะเบิงนะถ้ามาให้เต็มหมายถึงว่าถ้ามาให้เต็มใช้คำว่าถ้าเด้อบ่ได้ว่ามาเต็มถ้ามาเต็มเมื่อคืนนี่อาจจะเป็นหอดสามหมื่นแต่ว่านี่คือสนามใหญ่อีหลีครับพี่น้องเมื่อคืนต้องยอมรับว่าใหญ่จริงๆแล้วกับประมวลภาพเบิงเนี่ยผมว่ามีมีมีหลักหมื่น พุละใกล้คำว่าฮอดหมื่นดีกับหลักหมื่นใกล้ๆหมื่นมอๆพุละครับพี่น้องนี่ไงผมถึงบอกว่าบรรยากาศแบบนี้จะบอกให้รู้ว่าทุกๆพื้นที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงและหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขาเรียกว่าตลาดติดลมบนนะครับพี่น้องเป็นตลาดติดลมบนก็คือว่าง่ายคือสินค้าแบรนด์นี้สามารถกระจายไปขายได้ทุกพื้นที่ พ่อค้าแม่ค้าเอาสินค้าตัวนี้ไปขายบ่มีเจ๊งครับได้ขายได้กำไรกันทุกคน ถ้าเปรียบเทียบณตอนนี้ก็คือนี่แหละ นายห้างนายทุนกันทั้งหลายที่เพิ่นจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่น ก็เหมือนนำแบรนด์เนี้ยไปขายอ่ะไม่มีขาดทุนครับพี่น้องเขาก็ได้กำไรนี่ไงผมถึงบอกว่าสินค้าชิ้นนี้เหมาะแก่การลงทุนแล้ว พอเหมาะแก่การลงทุนยังเกิดขึ้นครับผมพี่น้องเกิดการจ้างงาน รายได้ก็เข้าสู่บ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ทุกท่านที่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนที่มาค้ามาขายมาขายของก็คือไปเซาทีแม่ค้าแม่ขายเซาทีจังไดก็ได้ขายของนี่ไงทุกอย่างมันกระจายไปหมดเลย แล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเหรียญใส พี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้การต้อนรับ นั่นแหละผมถึงบอกว่าแต่ละวันที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นมีอะไรกระจายไปในพื้นที่บ้างเม็ดเงินมหาศาลบ่แม่นบ่แม่นหน่อยๆที่แน่ๆจ้างสาวน้อยก็ยืนพื้นแล้ว สามแสน สามแสนห้านี่อย่างน้อยคือ สามแสน สามแสนห้าเกิดขึ้นแล้วในพื้นที่ อีหยังต่อมาครับพี่น้อง คนจ้างไง คนจ้าง ล้อมสังกะสีเกิดเงินอย่างเกิดขึ้นรายได้จากการเก็บบัตร เอาเก็บบัตรเจ็ดแปดแสนล้านหนึ่งสมุดป๊าดลายเบิ่งที่หลังมีแล้วว่าตามกว่าล้านเอาตอนนี้แม่ค้าแม่ขายมาเซาพื้นที่ขายของหลักหมื่นก็มีหลักพันก็มีหลักร้อยก็มีนั่นไงเกิดรายได้แล้วแม่ค้าแม่ขายขายของได้กำไรไปอีกโว้ยนี่แหละเขาเรียกว่าสิ่งที่คู่ควรแก่การสนับสนุนเพื่อกระจายรายได้ไปทุกพื้นที่พอค้าแม่ขายเฮาก็มีรายได้เกิดขึ้น การเลี้ยงปากท้องคนเฮากับไปหลายหม่องนี่แหละครับคือสิ่งที่ดีๆการที่ สนับสนุนองค์กรสาวน้อยเฮ็ดให้พี่น้องหลายท่านเกิดการรายได้มีรายได้เกิดขึ้นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แม้กระทั่งพี่ๆน้องๆแดนเซอร์เข้าไปแสดงไปเต้นไปเป็นอยู่ในร่วมในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีรายได้เพื่อไปช่วยเหลือครอบครัวนี่คือสิ่งที่ดีๆนะครับพี่น้องแล้วสิ่งที่ เอฟ ซี หลายๆท่านเข้ามาดูได้อะไรคืนมา ความสุขครับความสุขคนเฮาเหตุงานทำการทำงานเครียดมาเป็นปีเป็นทุกข์เป็นร้อนพอมาได้มาฟังเสียงเพลงมันก็เทศให้เฮาผ่อนคลายขึ้นมีความสุขความยิ้มพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านที่เพิ่นบ่สำบายเพิ่นได้มานั่งเบิง นั่งเบิงสาวน้อยมาเบิงหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่นกับเพิ่น จากเพิ่นเพิ่นทุกข์กับร่างกาย แม่นบ่ครับพี่น้องพอเป็นทุกข์กับร่างกายไม่มีอะไรที่จะยึดเหนี่ยว วันหนึ่ง เพิ่นได้มาเบิ่งคลิปหลาน้อยก็ดีคลิปของวงในสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ดีแม้กระทั่งมาเบิ่งช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ดี การลืมการลืมความเจ็บปวด นั่นเขารักของพุทธศาสนาอีกแล้วบัดนี้เหมือนการนั่งสมาธิล่ะครับพี่น้องก็เฮาจิตใจเฮาบ่ได้ไปพิกัดกับร่างกายกายหยาบเฮา ความเจ็บปวดก็บ่เกิดขึ้น แม่นบ่ครับคือกันอันนี้คือการดูคลิปอ่ะเราตั้งจิตตั้งสมาธิไปตรงนั้นตรงที่คลิป เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งเสมอหลายท่านเบิ่งจนย่างได้เบิ่งจนหายไข้หายป่วยเป็นหยังล่ะลืมเจ็บลืมป่วยลืมเครียด ฮอร์โมนความสุขมันหลั่งไปที่ล่ะบัดนี้ ร่างกายก็ลืมเจ็บลืมป่วยบ่ต้องเป็นทุกข์เป็นทุกข์แล้วมันสิแย่ลงเรื่อยๆแต่นี่มีความสุขเบิ่งแล้วยิ้ม ยิ้มมีความสุขม่วนเบิ่งไปเรื่อยมีคลิปเบิ่งหมดปีหมดชาติ หลายๆอย่างก็คือมันลืมลืมคำว่าเจ็บปวดไปเลย ลืมว่าเจ้าของกำลังสิเป็นหยัง แม้กระทั่งหลายๆท่านลืมแม้กระทั่งสิไปเฮ็ดงาน <laughs> โดย ลางเที่ยผมก็ลืมฮอดไปเฮ็ดเวียกเพราะเพราะเพราะอะไรมัวแต่พิกัดนี่ เราล็อกล็อกพิกัดไปเนี่ยล็อกล็อกจุดที่เฮาสิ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 ไปสิมาเฮาลืมเฮามัวแต่อยู่กับช่อง ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิ่งคลิป เบิ่งหลาน้อยอยู่ พอจิตใจคนเฮามันบ่ได้ไปวุ่นวายกับร่างกายอ่ะ มันก็เหมือนปล่อยวางร่างกายไม่ยึดติดกับกายหยาบ พอบ่ติดกับกายหยาบยังเกิดขึ้น ความสุขความสุขแล้วทีนี้ลืมทุกข์ลืมเจ็บลืมปวด บางคนกับเพื่อนจงโอ้ยมีแห้งหลายสารหลายๆอย่างที่เฮาบ่เครียดมันเฮ็ดให้เฮามีความสุขมันหลั่งๆออกมา หลายหลายท่านหายเจ็บหายป่วยผมก็บ่แปลกใจเลยว่าหลายๆท่านบอกว่าเบิ่งคลิปหลาน้อยจนย่างได้ ก็ไม่แปลกใจเลยนะครับพี่น้องนี่คือมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้หลายๆท่านเป็นทุกข์รู้ว่าเจ้าของเป็นโรคร้ายแรงอันนี้ขออนุญาตพูดนิดนึง พ่อพ่อมาพิกัดอยู่กับการเบิ่งคลิปหลาน้อยลืมแล้วติเนี่ยเศร้าเป็นทุกข์แต่กี้พะวงหน้าพะวงหลังสิอยู่ได้โดนว่าบ่ได้โดนว่าคิดหลายพอคิดหลายปุ๊บยังเกิดขึ้นเป็นทุกข์หนักแต่นี่ลืมเนี่ยมัวแต่ยิ้มให้หลาน้อยยิ้มใส่มือถือแม้กระทั่งผมก็ยิ้มใส่มือถือนี่เกิดความสุขสารความสุขมันหลั่งออกมาหลายๆอย่างนี่คือสิ่งที่ดีว่าจำเป็นว่าจำเป็นต้องไปกินช็อกโกแลตอีหยังให้เพื่อมันมีความสุขและเนี่ยนั่งเบิ่งคลิปหลาน้อยก็มีความสุขนี่คือผมถึงบอกว่าความสุดยอดของสุดยอด แม้กระทั่งหลายท่านเอาพี่น้องว่าต่อเลยก็ได้ มาถึงจุดนี้แล้ว หลายๆท่านติดตาม ติดตามหลายๆไปปุ๊บ หลาน้อยจัดโปรโมชั่นให้เลย จัดโปรอย่างน่ะคืนกำไรสู่ลูกค้า เป็นหยังคือวางสั่นหลาน้อยปล่อยของครับปล่อยสิ่งที่ดีๆให้หลายๆท่านก็มีความสุข ถูกหวยกันสุขคนบัดนี้ แม่นบ่ครับพี่น้องนี่ไง ความสุขอยู่แล้วความสุขมากหลายกว่าเก่า พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านมอบความสุขมอบมาลัยให้หลาน้อยไปเรื่อยๆเพราะวันหนึ่งหลาน้อยจัดโปรโมชั่นให้ขึ้นอีกป๊าดเบิ่งทีละเบิ่งหลาน้อยนี่แหละคือความสุขของ เอฟ ซี ที่มีความสุข อันนี้ก็คือที่พูดมาเนี้ยบ่ได้ว่าส่วนงมง่ายคืออย่างนี้ครับพี่น้องแต่คือคนไทยอ่ะมันชอบอยู่แล้ว แม้ว่าครับพี่น้องคือคนเรามันชอบอยู่แล้วมันปฏิเสธไม่ได้แม้กระทั่งขนาดรัฐบาลก็ยังพยายามที่จะดึงมาอยู่บนดินแม่นบ่ครับพี่น้องมันมันของคู่กันมาแล้ว คนมักก็หลายคนบ่มักก็หลายแต่สุดท้ายสิ่งเนี่ยมันมันไม่ได้อ่ะมันก็ต้องมาแต่หลาน้อยก็ให้ตรงยีหลีครับพี่น้องจักสิวางไหนตรงผมก็เบิ่งว่านี่ก็ตรงคักตรงเนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะล็อกพิกัดถูกนะ ล็อกไอ้สเปคถือว่าเจ้าสิเลือกถูกจุดไหนแต่ว่าถามว่ามีไหมมีมาอยู่แล้ว นี่คือมันของคู่กันอยู่แล้ว หลายท่านบอกว่าโอ้ยมาติดตามหลาน้อยเพราะว่าหวยบ่แมน ติดตามเพราะหลาน้อยติดตามเพราะเสียงร้องหลาน้อยติดตามเพราะความสามารถของหลาน้อย ดูเบิ่งหลาน้อยแล้วมีความสุข แต่แค่บางเวลาหลาน้อยจัดโปรโมชั่นให้ซื่อๆแม่นบ่ครับพี่น้องคือกำไรสู่ลูกค้านี่ไง เป็นสิ่งที่ดีมันไม่เป็นอย่างที่แน่ๆเรามาติดตามหลาน้อยอยู่แล้วมันก็เป็นความสุขเป็นไงล่ะเมื่อคืน มาไล่ยักมาไล่เสียงเขามาเพราะอะไรหลาน้อยมาบอกว่าไม่ได้เก็บนะไม่ได้เก็บบ่มีมีแต่ว่าเขาพร้อมที่จะมอบให้ มีแต่ความเต็มใจ ให้ด้วยเสน่หาไม่มีการบังคับ นี่ไงผมถึงบอกว่า สิ่งที่ดีๆมันมี ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีแต่สิ่งดีๆกระจายรายได้ไปทั่วทิศ แม้กระทั่งอ้าวแม้กระทั่งคนนั่งพูดอยู่นี้ก็เกิดรายได้จากอุ๋งอิ๋ง ถูกต้องไหมครับ นี่คือสิ่งที่หลาน้อยกระจายช่อง YouTube หลายๆช่องก็เกิดรายได้จากอุ๋งอิ๋ง นี่ไงนี่คืออุ๋งอิ๋งไม่ธรรมดา ที่แน่หลายท่านเอาแม้กระทั่งหลายท่านไม่ถูกเนี้ยแต่หลายท่านได้สุขภาพได้ความสุขกลับคืนมา ก็เป็นสิ่งที่ดีกลับมาทั้งนั้นติดตามหลาน้อยมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งอยู่ใกล้หลาน้อยแห่งแต่มีความสุขมีแต่มีแต่ความปัง มีแต่ความร่ำรวยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือธิดาน้อยของเฮา ที่หลายๆท่านเชื่อว่าอย่างนั้น ใครไม่เชื่อไม่ได้ว่า เพราะว่าสิ่งทุกคนเป็นความคิดของเรา คนเชื่อเขาศรัทธาของเขา คนไม่เชื่อก็เรื่องของคุณไม่ได้ว่าอะไรแม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือความคิดความอ่านของทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดจะพูดจะอ่าน แต่ถามว่าจะเป็นจริงไม่จริงไม่รู้ แต่ถ้าเรามาจากการศรัทธาสักอย่าง ทุกอย่างมันจะดีเองครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยรวยรวยครับผม สวัสดีสวีดัสครับ